สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมารีวิวรถฟอร์ดใหญ่ พี ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับนะ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะครับนะตัวนี้ผมเปลี่ยนยางมาใหม่ครับยังราคาเดิมอยู่นะครับนะท่านใดสนใจก็ไวเลย นี่ครับเป็นฟอร์ดสองเพลาใหญ่ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อผาน เป็นไทแห่งหลีข้างหน้าครับข้างหลังเป็นผาน ซี เอ็ม ที นะ นี่ครับ ซี เอ็ม ที สะดือก็ไม่มีรอยปั่นครับไม่เคยแกะเลย สภาพเดิมๆทุกประการครับคันนี้ล้างน้ำแล้วขายเลยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับเข้าใหม่ก็มีนะครับนะสามสี่ตัวนี้เข้าใหม่ครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ขับง่ายครับ หน้าไวครับดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ไวครับเป็นผาน ซี เอ็ม ที เต็มสูตรเลยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ท็อปนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ขับรถสี่สูบครับคันนี้ สภาพสวยแบบนี้ก็เอาไป สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้นะวิ่งดีไม่มีหอนครับไม่ซื้อไม่หายว่าอะไรกินข้าวปลาก่อนค่อยกลับบ้านนะ หน้าไปครับ โอเคพออาทิตย์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ